Bubble and B นวัตกรรมใหม่ ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศเกาหลี และยังเป็นแบรนด์ดังที่ติดตลาดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอีกด้วย โดยทางบริษัทดองชอง ได้คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์โฟมเปลี่ยนสีผมมาอย่างต่อเนื่องริเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี 1965 จนถึงปัจจุบันมากกว่า 50 ปี และยังมีตลาดที่กว้างขวาง อีกทั้งยังมีการส่งออกผลิตภัณฑ์ถึง 17 ประเทศทั่วโลก และเป็นแบรนด์ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดของโลกเช่นเดียวกัน ซึ่งบริษัทดองซอง มีสูตรเฉพาะมากกว่า100สูตรด้วยกัน โดยใช้เวลาและทุนวิจัยมหาศาลเพื่อการค้นคว้าทดลองเพื่อให้ได้มา ซึ่งโฟมเปลี่ยนสีผม Bubble and B อีกทั้งยังได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของประเทศเกาหลี Bubble and B เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโฟมเปลี่ยนสีผม ซึ่งจะทำให้คุณหมดความกังวลต่อผมขาวที่ไม่พึงประสงค์ ได้โดยการทำงานของเนื้อโฟมที่แน่นละเอียด และมีคุณสมบัติของการซึมเข้าสู่แกนกลางของเส้นผมได้อย่างรวดเร็ว พร้อมยังสามารถซอกซองไปตามเส้นผมที่ยากต่อการย้อม ด้วยหน้าที่ของส่วนผสมของสารสกัดจากไข่มุกดำโปรตีนจากข้าวโอ๊ตสารสกัดจากใยไหม ซึ่งช่วยบำรุงเส้นผมของคุณให้นุ่ม ลื่น และเงางาม พร้อมปราศจากกลิ่นเหม็นฉุนจากโฟมเปลี่ยนสีผมอีกด้วย Easy Shopping ขอนำเสนอสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่โฟมย้อมสีผม Bubble and B จากประเทศเกาหลี โทรหาเราตอนนี้ รับทันที 1 เซต 4 กล่องในราคาเพียง 990 บาท จากราคาปกติกล่องละ 690 บาท โทรด่วน 091-770-6935 091-770-6935